สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บก็พบเราเราพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมปรวีครับ
ครับผม ครับผม ผมเล่ครับผม
ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราด้วย
ครับผม
เพื่อที่ให้เราได้พัฒนาคลิปดีๆออกมานะครับผม
ใช่
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปดบาท ดอท คอม ร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าไอทีเพื่องานออกแบบเขียนแบบทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบครบวงจร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งบริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
โอเคครับ พี่เร พี ดี เอ็ม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ วันนี้
อ่าวันนี้นะครับก็คือจะมีคำถามนะครับจากทาง Inbox นะครับหรือถามว่าเวลาที่เราใช้งาน
ครับ
SolidWorks พี ดี เอ็ม นะครับเวลาที่เรามีการ
อือฮึ
preview ไฟล์ครับบน Preview Tab นะครับ
ครับ
มันจะมี warning นะครับแจ้งว่าไฟล์เนี้ยไม่ได้ rebuild นะครับ
อือฮึ
ทั้งที่เขาบอกว่าเขาใช้งานแล้วเขา rebuild แล้ว
อ๋อคือรีวิวมาตลอดแต่ว่า
นะครับ
พี ดี เอ็ม ฟ้องว่ามันยังไม่รีวิวอ่ะฮะ
ใช่ อ่าเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราใช้งาน
ครับ
SolidWorks เนาะเวลาที่เราเปิดมาปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาที่เราใช้งานจะกด rebuild นะครับมันก็คือไม่จำเป็นต้อง rebuild ก็ได้ใช่ไหมเปิดไฟล์มาปุ๊บค่อยกดก็ได้ใช่ไหมครับ
อือฮึครับผมครับผม
แต่เป็น พี ดี เอ็ม อะครับมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับเพราะมันจะมีระบบแจ้งไว้ว่าถ้าเกิดไฟล์ไม่ได้
อืม
rebuild อย่างเงี้ยครับจะให้โชว์ warning นะครับหรือกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะเอา warning ออกก็ได้นะครับผมเรามาดูกันว่าทำยังไงให้ตัว warning ตัวนี้หายไปนะครับ
โอเคไปดูเลย
อันดับแรกนะครับเราก็ทำการเลือกที่ตัวชิ้นงานของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับกด check out นะครับมันจะบอกเลยนะครับว่าไฟล์ตัว assembly ตัวนี้ไม่ได้ถูก rebuild นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
อือฮึ
check out ขึ้นมานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เปิด assembly ขึ้นมาอ่ามันจะบอกเห็นไหมครับว่าไฟล์ยังไม่ได้ rebuild นะครับแล้ว
ก็คือมันก็เตือนขึ้นมาให้เรารีวิวครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็กด rebuild ปุ๊บนะครับกด save ปุ๊บนะครับแล้วก็เปิด drawing ขึ้นมาอ่ากด save เหมือนกันนะครับอ่าหลังจากที่เราเซฟเสร็จแล้วครับก็คือ warning มันก็จะหายไปใช่ไหมครับอ่าหลังจากนั้นทำการปิดนะครับเราก็ทำการเช็คอินไฟล์ของเรานะครับจะสังเกตได้ว่านะครับก็คือ
อือฮึ
warning ก็คือจะหายไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากมานั่งรีวิวเพราะว่าไฟล์ที่เราไม่ได้รีวิวมันมีขนาดเยอะมากนะครับเราก็สามารถ
อือฮึครับ บางทีต้องเสียเวลามานั่งเปิดปิดใหม่เนาะอ่ะ
ใช่ เราก็สามารถที่จะไป ignore พวกตัว warning นี้ได้นะครับวิธีการนะครับเราก็จะไปที่ user หรือ group ที่เราใช้งานนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ผมใช้เป็น admin นะครับคลิกขวานะครับผมกด setting นะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่ เมนู Explorer เมนู Reference Dialog นะครับ มันจะมีหัวข้อ เบ็ดเตล็ดนะครับ ว่าให้เราติ๊ก
ครับ
warning ออกนะครับ เราก็แค่เพียงแค่ติ๊ก warning ออกนั้นแล้วก็กดโอเคนะครับ
อือฮึอันนี้ก็ก็ถือว่ามันเป็นข้อดีนะ
เท่านี้
แต่ก็ต้องสำหรับเพื่อนๆที่ที่เขารีวิวตลอดแล้วกันเนาะเพราะบางทีถ้าเกิดปิดไปบางทีเราเราไม่รู้นะว่ามันรีวิวหรือยังนะครับ
ใช่ ใช่มันก็ไม่ควรนะครับ
อ่าใช่ อันนี้ก็ต้องก็ต้องเช็คกันดีๆด้วย
ใช่ครับ
นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะ
ครับผม
ก็พบกันใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับผม ครับ